โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Seal Online Return ทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีทำ quest ห้องธาตุนะครับผม หลายๆคนนะครับ อาจสงสัยว่า quest ห้องธาตุนั้นทำยังไง แล้วก็ทำไมคนอื่นเข้าได้ เราทำไมถึงเข้าไม่ได้นะครับ มันมี quest ให้ทำอยู่ครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า NPC คนแรกที่ให้เราคุยนะครับ ชื่อ The End นะครับ ให้เราทำการคุยเลยครับ และเลือกข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งให้หมดเลยครับ หลังจากเลือกข้อหนึ่งก็คุยกับเขาอีกทีนึงนะครับ โอเค หลังจากที่เราคุยกับเขาแล้วนะครับ ให้เรา warp เข้าไปใน stage warp ครับ ผมจะไปไวนิดนึงนะ หลังจากที่เข้ามาใน stage warp แล้วให้เราคุยกับโจนครับ โจนหรือจอนสักอย่างเลยแหละครับ แล้วตอบข้อแรกไปครับ ข้อแรกให้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เราคุยกับจอห์นเสร็จแล้วให้เราคุยกับไอริสครับ ตัว NPC คนนี้เราไม่ต้องคุยนะครับ คุยกับไอริสเลย แล้วก็ข้อหนึ่งครับ โอเค แล้วทีนี้เขาจะขึ้นเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย แล้วเราจะได้ quest มา 1 ชิ้นนะครับ quest Hero Whereabout โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆ ออกไปครับ อ้าว ทางออกอยู่ตรงไหนนี่ ทางออกอยู่ไหน ออกอยู่ทางนี้ครับ หลังจากที่เพื่อนๆคุยเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆออกเลยครับ แล้วก็เดินออกมาข้างนอกครับ คุยกับตาลุงขอทานนี่คนนี้ครับ คุยกับเขาเลย แล้วข้อหนึ่งถามคำถามข้อหนึ่งอีกหนึ่งที แล้วให้ตอบข้อ7นะครับ ฉันไม่รู้ ข้อหนึ่งครับ หนึ่งครับ หนึ่งยาวๆ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราวาร์ปไปที่ Travia Mountain ครับ โอเค วาร์ปไปเลยนะครับ Travia Mountain เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆ ไม่ทันเห็นช่องแชทของผม แต่ผมจะเขียนซับไว้ให้นะครับ โอเค หลังจากที่เราวาร์ปมา Travia Mountain แล้วนะครับ ให้เราเดินไปเลยครับ เดินไปด้านล่างนี้ครับ ไปพื้นที่สายรุ้งนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับ เพื่อความไว โอเคนะครับ หลังจากที่เราเดินมาสักพักให้เราเข้าวาร์ปไปเลยครับผม ทดา พอเราเข้ามานะครับ ให้เราคุยกับสตูดี้ครับ เลือกถัดไปครับ แล้วเลือกข้อ2ครับ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ แล้วเลือกข้อ1ครับ โอเค หลังจากนั้นให้คุยกับเขาอีก1ทีนะครับ แล้วเลือกเข้าเรียนข้อ3ครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเลือกเข้าเรียนแล้วนะครับ ให้เราทำการวาร์ปไปที่เฮอร์คาอุสครับผม เฮอร์คาอุส ฟอเรสต์นะครับ วาร์ปไปเลยเฮอร์คาอุสฟอเรสต์ ผมลืมเปิดเสียงนี่หว่า ว่าเงียบๆ โอเคนะครับ หลังจากที่เราวาร์ปมาเฮอร์คาอุสฟอเรสต์แล้วให้เราคุยกับ เฮอร์คาอุสครับ NPC เฮอร์คาอุสนะครับ หลังจากนั้นข้อ2ครับ ฉันกำลังหาวิธีกำจัดเบลนะครับ แล้วตอบข้อ2อีกทีครับ สำหรับโลกที่สงบสุข โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปตี monster ที่อยู่ตรงเนี้ยครับ ตรงไม้อะไรสักอย่าง ไอตัวนี้เลยครับ ตีจำนวนหนึ่งตัวนะครับ โอ้ เล่น mage วันไหนตีตายนี่ เอ้ย ไม่ใช่เล่นพระ ไหน skill แรงๆมีไหมเนี่ย ไม่เป็นไร combo เอา <laughs> เล่นพระก็ลำบากหน่อยนะครับ ขอ buff สักครู่ โอเคนะครับ หลังจากที่เราตีเสร็จนะครับ แล้วกดถัดไปเลย แล้วให้เราไปคุยกับ เฮอร์คาอุสอีกหนึ่งรอบครับ เราจะได้อันนี้มานะ โอเค คุยกับเฮอร์คาอุสครับ เพื่อส่งภารกิจ แล้วทีนี้จะได้เหยือกน้ำครับ ให้เราคุยกับถังครับ ไม่ใช่ถังสิ แหม ใครจะคุยกับถัง บ้าไปแล้ว แล้วก็กดไปที่เฮอร์คาอุสอีกหนึ่งรอบครับ เลือกข้อแรกครับ ข้อแรกอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ข้อแรกอีกหนึ่งครั้งครับ ข้อแรกยาวๆครับผม หลังจากนั้นให้ตอบข้อ5ครับ วิธีการ ที่จะ ทำลายเบลนะครับ โอเค ทำลายล้างเบล โอเค เราเป็นฮีโร่นะครับ แล้วข้อ1ไปยาวๆเลย แล้วก็เลือกข้อ1อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ หลังจากเลือกข้อ1หมดแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆว้าไปที่เมืองแซดครับ เมืองหิมะ ว้าไปเลยครับผม หลังจากที่เพื่อนๆวาร์ปมานะครับ ให้เพื่อนๆเดินไปขวามุมบนครับ ขวามุมบนเลยครับ แล้วจะมีถ้ำครับ ไปที่ dungeon นะ โอเคครับ ผมจะตัดไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเดินมาถึงแล้วให้เพื่อนๆเข้าวาร์ปไปเลยครับผม เข้าไปเลย ที่เข้าไปนะครับ ให้เดินตรงไปหน่อยนึงครับ แล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลยครับผม ขอ ไม่เป็นไรเรารีบ หลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายครับ แล้วตรงไปอีกหน่อยนึงนะครับ ตรงไปเลย ขั้นตอนนี้ผมจะไม่ตัดคลิปออกนะครับ เพราะว่าในดันเจียนไม่มีแผนที่บอกนะ ให้เพื่อนๆเดินตามที่ผมเดินเลยนะครับ หลังจากนั้นเลี้ยวขวาครับ พอเลี้ยวขวาเสร็จเพื่อนๆจะเห็นแยกซ้ายและแยกขวานะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเลี้ยวนะครับ ซ้ายและขวา ให้เพื่อนๆเดินตรงไปหลังหินครับ แล้วจะมีอีกที่หนึ่ง ก็คือเดินตรงไปเลย ตรงยาวๆครับ ตรงยาวๆ หลังจากที่เพื่อนๆตรงมาได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ จะมีโค้งตรงนี้ครับผม โค้งอันตรายนะครับ ให้เราดิฟเลย แล้วก็เลี้ยวขวาอีกนิดนึง โอเคครับผมแล้วก็จะเจอประตูไปห้องชั้น2นะครับ ของดันเจียน โอเค เข้าไปเลยครับ เราจะต้องไปห้องชั้นที่3นะครับ พอมาห้องชั้น2ครับ ให้เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายเสร็จนะครับ ให้เราเดินไปอีกนิดนึงเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเลย แล้วก็เดินตรงไปครับ ตรงไปเลย ตรงไปเลย แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึง โอเค หลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายนิดนึงมาแล้วให้เราเลี้ยวขวาครับผม ดิฟเลยครับผมจังหวะนี้ โอ้ย เลือดจะหมด เดี๋ยวตายไม่ได้เลย ขวายาวๆครับ ขวาอีกทีหนึ่งครับ หลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายครับ ให้เราเข้าไปตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วเข้าไปเลย โอเค หลังจากเราเลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งทีนะครับ ให้เราเดินตรงไปตรงนี้ครับ ตรงเข้าไปเลยนะครับ ถ้าตรงนู้นจะเป็นทางตันนะ ตรงมาทางนี้เลย หลังจากที่เราตรงมาแล้วด้านขวามือครับ จะเห็นวาร์ปครับ ชั้น3ครับ ให้เราวาร์ปเข้าไปเลยครับ อาจจะนานหน่อยนะครับผม เพราะผมไม่มีรถม้านะ หลังจากที่เราเข้ามาชั้น3แล้วนะครับ ให้เราคุยกับแผ่นอะไรสักอย่างนะครับ คุยได้หรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นอ่านดีกว่า หลังจากอ่านเสร็จนะครับ ตอบข้อ1เลยครับ โอเค หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราวาร์ปไปอีกที่หนึ่งครับ คือ Cross Lake ครับ ทะเลสาบกางเขน ทำการวาร์ปครับ Cross Lake โดยใช้ 10,000 เคเกลครับ ปิงปอง โอเค หลังจากวาร์ปมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเดินไปที่แอ่งน้ำครับ ตรงนี้นะครับ ในแผนที่ดูลูกศรผม ให้เพื่อนๆเดินไปตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะตัดคลิปไปนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเดินมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ จะเห็นแอ่งน้ำนะครับ แล้วก็ นี่ครับผม Seal of Water นะครับ ให้เราคุยกับ มันคุยได้หรือเปล่าวะเนี่ย ไอแผ่นกระดาษเนี่ย ให้เรียกว่าอ่านดีกว่าเนาะ อ่านศิลาอะไรก็ว่าไปครับ โอเค หลังจากที่อ่านแล้วตอบข้อ1ครับ แล้วก็ข้อ1อีกที แต่ก็อาจจะคุยได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นโลกแฟนตาซีนะ แต่มันไม่มีเสียงพูดเลยดิ จะคุยยังไง โอเค หลังจากที่เรา อ่านเสร็จแล้วให้เราไปที่ นี่ครับ Cross Forest ครับ ป่าไม้กางเขนนะ โดยการวาร์ปเลยครับ Cross Forest เสียเงิน 25 KK เกลนะครับ เท่ากับ 25,000 แหละ โอเค หลังจากที่เพื่อนๆวาร์ปมาแล้วนะครับ ให้เราเดินไปที่สี่แยกไฟแดงครับ สี่แยกไฟแดงตรงนี้นะ เพื่อนๆไม่สามารถเดินตัดได้นะครับ เหมือนประมาณขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มันต้องเดินตั้งแต่ตามถนนนะครับ ไปเลย ยาวไกลแสนยาวไกลครับ เพราะมันไกลมากนะครับ ผมเลยจะตัดคลิป โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปที่สี่แยกไฟแดงอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม จะเหยียบตีนแตกเลยทีเดียวเชียว โอเค โอเคนะครับผมจากที่เราเดินจนขาลากกันแล้วนะครับ ซึ่งผมต้องเดิน2รอบเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้อัดคลิปไปแล้วคลิป เกมมันดันหลุดครับ พอหลังจากที่หลุดไป quest ที่ผมสามารถคุยได้ที่มันมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยครับ ก็คือผมคุยไปแล้วนะครับ แต่เดินมาให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ โอเค พอมาถึงนะครับ ให้เพื่อนๆคุยเหมือนที่อื่นเลยครับ คุยแล้วตอบข้อแรกข้อแรกไปนะครับ หลังจากที่เราคุยตรงนี้เสร็จนะครับ ให้เราวาร์ปไปที่เมืองราม ให้เพื่อนๆวาร์ปไปเลยนะครับ เมืองราม อันนี้ผมคุยแล้วนะ พอดีเมื่อกี้อัดไปแล้วเกมมันหลุดครับ ไฟเลยเสีย โอเค หลังจากที่เราวาร์ปมาเมืองรามนะครับ ให้เราเข้าไปที่ร้านขายอาวุธของ Warrior ครับ ทั้งอาวุธทั้งชุดนะครับ ของ Warrior เข้าไปเลยครับ อันนี้ผมก็คุยไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คุยกับเขาครับ แล้วเลือกข้อ2ครับ เลือกข้อที่ไฮไลท์ไว้นะครับ แล้วคุยกับเขาไปเรื่อยๆครับ แล้วตอบข้อ1ยาวๆเลยครับ แล้วพอคุยเสร็จรอบหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆคุยกับเขาอีกรอบครับ แล้วทักทายครับผม แล้ว quest ก็จะขึ้นแบบผมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมา quest จะเป็นสีเหลืองนะ อันนี้ผมคุยไปแล้วไง พอดีเกมมันหลุดโหเซ็งเลย กลายเป็นคลิปไม่สมบูรณ์เลยครับ หลังจากที่เราคุยกับช่างตีเหล็กคนนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราวาร์ปไปที่อีเลมครับ โอเค วาร์ปไปเลยครับโอเคนะครับ หลังจากที่เราวาร์ปมาอีเลมแล้ว ให้เราเลี้ยวซ้ายครับ ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายดิ ออกวาร์ปทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว หลังจากที่เราออกวาร์ปมานะครับ ให้เราเดินลงไปซ้ายล่างครับผม เลี้ยวซ้ายไปเลยครับ ให้ลงมาที่วาร์ปนี้นะครับ ไปตะวันออกเลสซอยนะครับ เพื่อที่จะไปเมืองซีวิตนะครับ เอ้ย เซวิตนะครับ เซวิต เซวิตนั่นแหละ โอเคครับ เพื่อที่จะคุยกับ NPC อีกหนึ่งคนนะครับ ที่ต้องคุยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก่อนที่เราจะลงไปวาร์ปล่างได้นะครับ เราต้องคุยกับ NPC คนนี้ก่อนครับ NPC การ์ดโอเค หลังจากที่เราคุยแล้ว เขาจะส่งเรามาในนี้ครับ แล้วเราก็สามารถเดินออกไปที่วาร์ปตะวันออกเลสซอยได้ครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการวาร์ปออกมาตะวันออกเลสซอยแล้วนะครับ ให้เรา เดินไปด้านซ้ายล่างนี้นะครับ ไปที่เซวิสนะครับ โอเค แนะนำนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะเดินมาเมืองเซวิสนี่นะครับ ให้เพื่อนๆ ซื้อยา 1,500 ไว้ใช้กันด้วยนะครับ เพราะว่ามอนที่นี่ตีแรงมาก แปะ โอเค หลังจากที่เราโดนตีเราก็สามารถกดได้ทันท่วงทีนะครับ เราจะได้ไม่ตายนะครับ ให้เพื่อนๆเดินกันระวังระวังหน่อยนะครับ เพราะมอนที่นี่ตีแรงมาก อ๋อ ผ่าไฟแดง ผ่าไฟแดง โอเค มันหันหลังฮะ จังหวะนี้ ท้าทายไปในตัวด้วย มันมาแล้ว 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 ไม่ no no โอ้ย เกือบตาย critical 2,000 กว่า โอ้ย 1,500 โอเคครับ รอดอยู่ รอดอยู่ โอเค ผมจะตัดไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเดินพ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายนะครับ อย่าไปเลี้ยวขวานะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆเดินไปทางขวาหรือทางข้างๆแมปอะครับ เพื่อนๆจะไม่สามารถวาร์ปได้นะครับ ว่าตรงนั้นมันเป็นภูเขานะครับผม อย่าเดินไปตรงนี้นะ นี่ ให้เดินอ้อมเอานะครับ แนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆใช้ยา 1,500 ครับผม ใจเย็นอย่าเพิ่งยิงไอ้หนุ่ม ปั๊มเลือดไม่ทันแล้ว โอเค ผมจะตัดไปเลยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วนะครับผม โอเคครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าตรงนี้มันเป็นภูเขานะ ขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเดินลงมาแล้วเดินลงมาข้างๆแมปนี้เลาะๆมานะครับ เพื่อนๆจะไม่สามารถวาร์ปได้นะครับ ให้เพื่อนเดินอ้อมเอานะครับผม อย่าเดินผิดกันล่ะ หลังจากที่เราเข้ามาเมืองเซวิสนะครับ ให้เราเดินไปด้านบนนี้ครับ ไปที่หามเนี่ยครับ หามหรืออะไรสักอย่าง โอเค ผมจะไม่ตัดนะตรงนี้ จะเดินไปเลย เพราะแป๊บเดียวเอง เดินไป อันนี้จะเป็น NPC คนสุดท้ายนะครับ ที่เราจะแบบวาร์ปไปวาร์ปมานะครับ เพราะหลังจากนั้นเราจะไปทำ quest ในห้องธาตุกันแล้ว ทั้งนั้นเลยครับ แค่หาของในห้องธาตุ หา element นะฮะ ในห้องธาตุ แล้วก็ส่งกับสตูดี้เลยนะครับ โอเคครับ NPC นี่ครับ คนนี้ที่เราจะเป็น คนคุยคนสุดท้ายนะครับ คุยกับเขาเลยครับ หลังจากนั้นเลือกข้อ 4 ครับ เกี่ยวกับองค์ประกอบของโลกนะ แล้วก็ข้อ 1 ครับ โอเคครับ หลังจากนั้นจบภารกิจครับ ให้เราวาร์ปไปที่ Travia Mountain ครับ พอไปที่ Travia Mountain ให้เราไป ที่พื้นที่สายรุ้งนะครับ เพื่อที่เราจะเข้าไปคุยกับสตูดี้เพื่อที่จะให้เขาทดสอบเรา หลังจากที่เพื่อนๆ คุยกับสตูดี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะ เดี๋ยวผมตัดเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในพื้นที่สายรุ้งแล้วนะครับ ให้เราคุยกับสตูดี้นะครับ โอเค คุยกับเขาแล้วกดถัดไปยาวๆเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกไปที่ข้อ 4 ครับ สอบแข่งขันครับ โอเค หลังจากที่เราเลือกข้อ 4 นะครับ สตูดี้จะให้เราไปที่ ห้องธาตุห้องแรกนะครับ คือห้องธาตุมืด เพื่อที่จะหา element ครับ 20 ชิ้นนะครับ และ เราพอเราเก็บครบนะครับ ให้เรามาคุยกับสตูดี้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเลือกข้อ 5 ครับ สอบผ่าน หลังจากที่เราสอบผ่านเสร็จแล้ว element ของเรา 20 ชิ้นนะครับ จะหายไปแล้วให้เราคุยกับ สตูดี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่เข้าห้องเลสและน้ำ ไม้ ห้องทองหรือห้องเหล็ก แล้วก็ ดิน แล้วก็สว่างหรือแสงนะครับ ให้เราเก็บ พวกนี้ไปทีละห้องครับ โอเค หลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วเราก็กดสอบผ่านเลยครับ ยาวๆ อันนี้ผมซื้อมานะ กดสอบผ่านครับ ยาวๆครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆก็สามารถตีมอนข้างในได้ แล้วก็เก็บทีละห้องได้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ เราทำ quest จนถึงห้องแสงนะครับ เราส่ง element หมดทุกห้องแล้วนะครับ ให้เรา กดคุยแล้วเลือกข้อ 6 ครับ ได้รับประกาศนียบัตรนะครับ กดเลย และทีนี้เราจะได้รับธาตุ1ธาตุโดยการสุ่มนะครับ ทั้งหมด7ธาตุ และเราก็จะได้ใบประกาศนียบัตรมานะครับ แล้วก็ให้เราคุยกับสตูดี้อีกครั้งหนึ่ง สอบแข่งขันอะไรอ่ะ ไม่ต้องสอบแล้วครับ เราไม่ต้องคุยแล้วเนาะ โอเค ไม่ต้องคุยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากลับวาร์ปไปที่วาร์ปกลับไหมฮะ วาร์ปกลับนะครับ ไม่ใช่กลับวาร์ป วาร์ปกลับไปที่เมืองรามครับ ลามลามลาม โอเค วาร์ปไปเลย โอเคนะครับผมหลังจากที่เรา warp กลับไปที่เมืองรามแล้วนะครับ ให้เราไปคุยกับตาลุงขอทานอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการจบ quest ครับผม แล้วเราก็จะได้ค่าชื่อเสียงทั้งหมด 3,000 นะครับ เพิ่มขึ้นมา 3,000 แล้วก็เงินไม่ได้ครับ ได้แต่ EXP 50,000 โอเค เลือกข้อ 2 ครับ แสดงใบรับรอง เรียบร้อยครับผม เท่านี้ก็เป็นการจบเควสห้องธาตุนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเข้าห้องธาตุได้ทุกห้องแล้ว แล้วก็แถมอีกนิดนึงครับ ให้เรามาคุยกับ D Hero N นะครับ เลือกข้อ 2 ไปครับ โอเค เรียบร้อยครับ แค่นี้นะครับ แล้วอันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเราต้องคุยกับ DN อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ง่ายสินะ ก็ง่ายอะครับ ไม่ยากหรอก โอเคครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์แล้วก็ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้เยอะๆ แล้วก็ทำต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ใต้คลิปนี้เลย ผมจะพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อาจจะเป็นคลิปแนะนำนะครับ เควส4ผู้กล้านะครับ โอเค บ๊ายบายครับ